สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมรูปหล่อปั๊มอุดกิ่ง รุ่น สาม หลวงพ่อปุยวัดเกาะ จังหวัดสุพรรณบุรี เอ่ยชื่อหลวงพ่อปุยวัดเกาะหลายท่านอาจจะไม่คุ้นชื่อนักนะครับ แต่สำหรับเซียนรุ่นเก่าหรือคนในพื้นที่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี หลวงพ่อปุยวัดเกาะท่านเป็นพระที่เก่งมาก เป็นพระผู้มีเวทวิทยาคมแก่กล้า มีพลังจิตสูง กำลาบปราบพูดผีต่างๆได้ มีวาจาสิทธิ์ประดุจพระร่วง เครื่องรางของท่านล้วนมีประสบการณ์ คนในพื้นที่ หรือคนที่รู้จักประวัติของท่าน ตามหา และที่ได้มาครอบครองก็จะหวงแหน เครื่องรางของท่านจะค่อนข้างพบเจอน้อย คนที่มีส่วนใหญ่จะเก็บไว้ใช้เอง ไม่ค่อยปล่อยออก สำหรับรูปหล่อปั๊มรุ่น สาม ที่วันนี้จะนำมาให้ชมกันเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของท่านที่น่าใช้ และราคายังเบานะครับ อ้าว ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ มารับชมภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นอุดกิ่งนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ จดจำใบหน้านะครับ หลวงพ่อปุยนะครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ รายละเอียดนะครับ ใบหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ รายละเอียดใบหน้า ด้านข้างนะครับ ต่อมานะครับ ลวดลายจีวรนะครับ สังเกตนะครับ ลายจีวรนะครับ ปั๊มจะติดคมชัดนะครับ ลวดลายจีวร รายละเอียดโดยรวมนะครับ ติดคมชัดนะครับ รายละเอียดภาพรวมนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตบริเวณซอกแขนนะครับ จะเป็นลักษณะเส้นวิ่งนะครับ เกิดจากแรงปั๊มนะครับ เป็นธรรมชาติของ อ่า รูปหล่อปั๊มนะครับ เนี่ยนะครับ ตามซอกแขนนะครับ จะมีเส้นวิ่ง ลึกเป็นมิตินะครับ เนี่ยครับ ตามซอกลงไป มองด้านบนส่องลงไปนะครับ จะเห็นเป็นมิตินะครับ มีความคมชัด จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ จากแรงปั๊มวิ่งเป็นธรรมชาตินะครับ เวลากระแทกปั๊มอัดลงไป จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนกระจายนะครับ คมๆนะครับ เป็นธรรมชาติเลย เนี่ยนะครับ ธรรมชาติการปั๊มนะครับ แรงอัดกระแทกบล็อกหน้านะครับ จะมีเส้นเสี้ยนเป็นธรรมชาตินะครับ จดจำรายละเอียดความคมชัดนะครับของปั๊มนะครับ เป็นการหล่อปั๊ม ต่อมานะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ จะคมชัดนะครับ เป็นแท่งเลย เห็นเป็นแท่งๆเลย คมชัดนะครับ และจะมีเส้นวิ่งนะครับ สังเกตนะครับ จะมีเส้นวิ่งบริเวณใต้ฐานนะครับ เป็นธรรมชาติของแรงอัดกระแทกนะครับ จากในบล็อกนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติ เส้นวิ่ง ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เก๊ถอดมาจะเบลอนะครับ ไม่คมชัดแบบนี้ ส่วนตัวก็ยังไม่พบเจออ่ารูปหล่อปั๊มเก๊นะครับ อันนี้ เก๊จะเพี้ยนไปเลยนะครับ ถอดออกมา ความคมชัดธรรมชาติพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าจดจำเนี่ยครับ รอยแตกพวกนี้เป็นธรรมชาติเลย ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ แรงปั๊มกระแทกนะครับ แรงอัด ทำให้เกิดรอยร้าวรอยแตก เนื่องจากโลหะมีความแข็งนะครับ พอถูกการกระแทกก็จะเกิดการร้าวการลานนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีจุดสังเกตนะครับ เนี่ยนะครับ การลานพวกนี้ เกตตัวหนังสือคมๆนะครับ ต่อมานะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ผิวตึงนะครับ เรียบตึง บริเวณใบหูหลวงพ่อนะครับ จะมีความคมนะครับ และลึกเป็นแอ่งลงไป และมีครีบสันนะครับ โค้งเป็นธรรมชาตินะครับ จากแรงปั๊มนี่นะครับ ลวดลายนะครับ เส้นจีวรนะครับ มีความคมชัดนะครับ สังเกต มีความคมชัด เส้นบริเวณนี้นะครับ จะลึกลงมานะครับ วิ่งลงมา เส้นคมชัดนะครับ ลวดลายจีวรจะคมชัดนะครับ นี่นะครับ ซอกตรงนี้เป็นมิตินะครับ เส้นคมชัด ภาพรวมเน้นความคมชัดนะครับ รายละเอียด แต่แต่ละองค์นะครับ ก็มีความแตกต่างกันได้ เนื่องจากแรงปั๊มนะครับ ธรรมชาติของการปั๊ม จะมีการคลาดเคลื่อนกันได้บ้าง แต่เน้นรายละเอียดความคมชัดนะครับ ในการพิจารณานะครับ เนี่ยครับ เส้นธรรมชาติ รายละเอียดธรรมชาติการปั๊ม ถ้าพระไม่ได้ใช้นะครับ รายละเอียดพวกนี้จะเห็นชัด เนี่ยนะครับ เส้น เส้นวิ่ง เส้นเสี้ยนนะครับ นี่ตรงนี้มีการแต่งตะไบนะครับ เส้นลายตะไบนะครับ ต่อมานะครับ มาดูด้านข้างจุดสำคัญนะครับ ด้านข้างจะมีขอบนะครับ พระปั๊มต้องมีขอบ นี่นะครับ พอมีขอบปุ๊บ จะเกิดการแต่งตะไบนะครับ นี่จะเป็นธรรมชาติของการแต่งตะไบนะครับ จะเห็นร่องนะครับ ของการแต่งตะไบที่คมลึกลงไปเลยนะครับ เป็นธรรมชาติ จดจำรายละเอียดการแต่งตะไบนะครับ ที่เป็นธรรมชาติ นี่นะครับ เป็นการเก็บงานนะครับ ธรรมชาติการเก็บงานในยุคนั้นนะครับ นี่นะครับรายละเอียด การแทงตะไบนะครับเก็บขอบนะครับที่ปั๊ม ให้เรียบร้อยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับลายตะไบ มีความแตกต่างกันได้นะครับ นะครับ ต่อมานะครับพลิกดูด้านล่างนะครับ อุดกิ่งนะครับมีลักษณะ มีกิ่งมีเสียงดังนะครับ ด้านหลังนะครับด้านฐานใต้ฐานล่างนะครับ ก้นจะมีลักษณะของกิ่งนะครับอุดกิ่ง ธรรมชาติอุดกิ่งนะครับ แล้วลายกลึงนะครับส่วนมากที่ผมผมเจอจะเป็นลายนี้นะครับจะเป็นโค้งลักษณะนี้นะครับแต่มีแตกต่างกันได้นะครับแต่ส่วนมากที่พบเจอในหลายๆองค์นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ธรรมชาติการโค้งและขอบบริเวณนี้นะครับจะเรียบ ไปอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ที่พบเจอส่วนมากนะครับ ธรรมชาติเลยลายตัวกลึงก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เส้นวิ่งนะครับของการกลึง นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ กลึงเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่พุทธคุณดีน่าใช้นะครับแล้วราคายังเบาอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆเจอนะครับแล้วดูธรรมชาติของการปั๊มนะครับ เนื้อโลหะ ได้ประมาณนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ